พลพรรคนักปรุง HOMECOOK
ก่อนที่เราจะมียีสต์ผงไว้ใช้ทำขนมอย่างทุกวันนี้นะครับ สมัยโบราณเนี่ยเขาก็ต้องใช้ยีสต์จากธรรมชาติที่อยู่ในแป้งอยู่ในอากาศมาทำให้ขนมขึ้นฟูนะครับ ซึ่งนั่นก็คือตัว Sourdough Starter นั่นเองครับ ปีที่แล้วเรามีการทำ Sourdough โกโก้กันไปนะครับ ปรากฏว่ามีหลายๆคนนะครับบอกมาว่าอยากจะเรียนรู้วิธีการทำ starter ตั้งแต่ตั้งต้นนะครับ วันนี้เราก็เลยจะมาสาธิตให้ดูกันครับ ไปดูกันเลย และสำหรับตัว starter ที่เราจะทำกันในวันนี้นะครับมีชื่อเรียกว่า Liquid Starter นะครับหรือว่าเป็น Starter แบบเหลวนั่นเองครับวิธีการทำนั้นง่ายมากๆครับมีส่วนผสมเพียงแค่แป้งสาลีนะครับที่เอาไว้ทำขนมแล้วก็น้ำสะอาดเท่านั้นเองครับทุกครั้งที่เราทำนะครับจะใช้ในอัตราส่วน1ต่อ1เสมอครับหมายความว่าแป้ง 1 ส่วนนะครับเท่ากับน้ำ1ส่วน เริ่มต้นเลยนะครับเราจะใช้แป้งสาลีครับเป็นแป้งขนมปังนะครับอันนี้จะมีโปรตีนสูงหน่อยสิ่งที่สำคัญคือต้องใช้แป้งที่ไม่ขัดขาวนะครับหรือว่าไม่ฟอกสีนั่นเองครับเพราะว่าถ้าเราใช้แป้งที่ผ่านการฟอกมาแล้วนะครับพวกแบคทีเรียต่างๆนะครับบางทีมันหายไปหมดแล้วนะครับเอาไปทำก็ไม่สำเร็จอย่างวันนี้นะครับเราจะทำที่20 กรัมก่อนนะครับเราก็ทำการชั่งไว้เลยนะครับใส่ลงไปนะครับหากระปุกนะครับหรือว่าเป็นโหลแก้วก็ได้ที่มีฝาปิดมิดชิดนะครับแล้วผมก็จะใส่น้ำสะอาดลงไปนะครับเท่าๆกันอีก 20 กรัมครับเสร็จแล้วนะครับเราก็จะทำการคนนะครับเราต้องการให้แป้งนะครับโดนความชื้นทั้งหมดนะครับนอกจากนั้นเนี่ยยังเป็นการเติมอากาศเข้าไปในตัวส่วนผสมของเราด้วยนะครับไม่จำเป็นต้องคนให้มันละเอียดมากนะครับแค่ make sure ว่าแป้งทุกส่วนนะครับโดนน้ำนะครับแบบนี้นะครับผมก็จะใช้พายางนะครับรูดส่วนที่ติดลงไปข้างล่างแล้วเราก็จะปิดฝาเอาไว้นะครับปิดหลวมๆนะครับไม่ต้องปิดสนิทมากก็ได้นะครับตั้งทิ้งเอาไว้ที่อุณหภูมิห้องนะครับเป็นระยะเวลา 24 ชั่วโมงครับผ่านไป 24 ชั่วโมงนะครับก็บางครั้งอาจจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยบางครั้งอาจจะเห็นฟองอากาศเล็กๆอยู่ตรงนี้ไม่ต้องตกใจนะครับให้เราทำซ้ำแบบนี้ไปเรื่อยๆครับให้ครบ 3 ครั้งครับก็เหมือนเดิมนะครับเราจะเติมแป้งในอัตราส่วนเท่าเดิมครับ20 ต่อน้ำ 20 กรัมครับ จากนั้นนะครับก็ใช้ตะเกียบคนนะครับทำเหมือนเดิมนะครับเหมือนเมื่อวานเลย จากนั้นเราก็ปิดฝานะครับทิ้งเอาไว้ 24 ชั่วโมงเหมือนเดิมครับ โอเคครับอันนี้ผ่านไปอีก 24 ชั่วโมงนะครับเข้าวันที่ 3 แล้ววันแรกเราใส่แป้ง 20 น้ำ 20 นะครับรวมเป็น 40 กรัมวันที่ 2 เราใส่แป้ง 20 น้ำอีก 20 รวมกันทั้งหมดตอนนี้เป็น 80 กรัมแล้ววันนี้วันที่ 3 นะครับเราก็จะทำแบบเดิมครับใส่แป้ง 20 น้ำ 20 ถึงขั้นตอนนี้นะครับสำหรับบางคนอาจจะเริ่มเห็น activity นะครับจะเห็นเป็นฟองอากาศนะครับหรือว่าตัวส่วนผสมแป้งกับน้ำมีการพองขึ้นเล็กน้อยนะครับสำหรับคนที่ทำแล้วยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับไม่ต้องห่วงครับทำซ้ำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ จากนั้นปิดฝานะครับแล้วก็พักไว้อีก 24 ชั่วโมงครับ วันนี้เข้าวันที่ 4 แล้วนะครับ ถ้าเราสังเกตดูนะครับ จะเห็นได้ว่าบริเวณขอบๆนะครับมันเลอะอย่างนี้นะครับ หมายความว่าใน 24 ชั่วโมงที่ผ่านมานะครับ มันมีการฟูขึ้นแล้วก็ยุบลงนะครับ ตอนนี้ starter ของเราเริ่มทำงานแล้วนะครับ น้ำหนักรวมของเราอยู่ที่ 120 กรัมแล้วครับ เราจะทำการตักออก 100 กรัมนะครับ ให้เหลือในกระปุก 20 กรัมเท่านั้นครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็จะทำซ้ำครับ เติมน้ำ 20 กรัม เติมแป้ง 20 กรัม ผมใช้กระดาษนะครับชุบน้ำหมาดๆแล้วก็เช็ดบริเวณขอบของกระปุกนะครับให้สะอาดหน่อยจะได้สังเกตได้ง่ายๆนะครับครับเมื่อ starter ของเรานะครับเริ่มทำงานนะครับ จะเอาเป็นหนังยางแบบนี้ครับ mark ตำแหน่งเอาไว้ เราจะได้พอเห็นคร่าวๆนะครับว่า starter ของเรานั้นมี activity สูงแค่ไหนนะครับ เราก็จะพักเอาไว้ครับอีก 24 ชั่วโมงครับ เข้าสู่วันที่ 5 นะครับ ถ้าสังเกตดูเนี่ยจะเห็นว่าเหนือหนังยางของเรานะครับ มันจะมีรอยเลอะๆอยู่นะครับ ก็คือว่าเมื่อคืนนี้ตัว starter ของเรานั้นขึ้นมาได้แค่ระดับนี้นะครับ ตอนนี้ในภาชนะของเรานะครับ จะมีส่วนผสมอยู่ทั้งหมด 60 กรัมครับ ผมจะตักออก 40 กรัมนะครับ ให้เริ่มต้นเหลืออยู่ที่ 20 กรัมนั้นนะครับ เหมือนเดิมเลยนะครับ เติมน้ำเปล่า 20 กรัม เติมแป้งอีก 20 กรัมนะครับ ปิดฝานะครับ มาร์กหนังยางเอาไว้นะครับ แล้วเราก็พักเอาไว้อีก 24 ชั่วโมงเหมือนเดิมครับ อย่างที่เห็นไปเมื่อกี้นะครับว่า starter ของเรานะครับมีการฟูขึ้นนะครับ แล้วก็พอถึงจุดสูงสุดของมันนะครับ มันจะค่อยๆเริ่มยุบลงมา เป็นสิ่งบ่งบอกว่า starter ของเรานะครับ ตอนนี้ active แล้วนะครับ แต่ว่ามันยังไม่เหมาะกับการนำไปทำขนมสักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าควรจะให้มันแข็งแรงกว่านี้ starter ที่ดีนะครับ สามารถฟูขึ้นไปได้ถึง 3 เท่ากว่าๆเลยนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับก็คือตัวแบคทีเรียหรือตัวยีสต์ของเราเนี่ยครับกินอาหารจากในตัวแป้งแล้วก็น้ำนะครับ จากนั้นก็จะเกิดการคายก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ออกมานะครับทำให้เกิดเป็นรูพรุนนะครับ มีฟองอากาศอยู่ภายในเต็มไปหมดเลย เมื่อเราเคาะลงกับพื้นนะครับ มันก็จะยุบลงเพราะว่าตัวอากาศนั้นถูกไล่ขึ้นมานั่นเองครับ เมื่อเราดมกลิ่นดูนะครับ เราก็จะได้กลิ่นแบบเปรี้ยวอ่อนๆนะครับ ถือว่าตอนนี้ starter ของเรานะครับ active ดีแล้วนะครับ ส่วนวิธีที่จะดูว่า starter ของเรานั้นพร้อมที่จะทำขนมแล้วหรือยังนะครับ วิธีการ test แบบง่ายๆแบบที่เมืองนอกเขามักจะทำกันครับเขาเรียกว่า float test นะครับ เราจะใช้ช้อนนะครับ ตัก starter ขึ้นมาส่วนหนึ่งนะครับ แล้วลองปล่อยอยู่ในน้ำเปล่า ถ้ามันลอยขึ้นนะครับ ก็หมายความว่า starter ของเรานั้นพอที่จะเริ่มเอาไปทำขนมได้แล้วนะครับ เราจะเห็นนะครับว่าการ maintenance starter เนี่ยครับจะมีการตักทิ้งอยู่เรื่อยๆนะครับ ถึงราคาแป้งกับน้ำเนี่ยจะไม่ได้แพงเท่าไหร่ แต่ว่ามันก็เป็นการสิ้นเปลืองโดยใช่เหตุครับ เราสามารถนะครับลดจำนวนลงได้ เมื่อ starter ของเราแข็งแรงดีแล้วนะครับ ใช้กระปุกที่มันใบเล็กลง หรือจะเป็นกระปุกน้ำจิ้มก็ได้นะครับ ตัก starter เพียง 5 กรัม เติมน้ำ 5 กรัม เติมแป้ง 5 กรัม maintenance ไปแบบนี้ทุกวันนะครับ ก็จะสามารถประหยัดขึ้นได้นะครับ หรือนะครับเราสามารถ นำตัว starter ของเราเนี่ยแช่ตู้เย็นเพื่อชะลอกระบวนการทั้งหลายนะครับ จากการที่เราจะต้องมา feed อย่างนี้ทุกวันนะครับ ก็กลายเป็นเหลือเพียงสัปดาห์ละ1ครั้งเท่านั้นเองครับ starter แบบนี้นะครับไม่ได้มีไว้ทำเฉพาะ sourdough อย่างเดียวเท่านั้นครับ เราสามารถใช้แทน commercial yeast ได้เลยนะครับ และเมนูที่เขามักจะนิยมเอาไปใช้กันนะครับ ก็จะมีทั้งโฟกัชชานะครับพิซซ่าหรือว่าเบเกิลแล้วก็จะมีอีกหลาย ๆ อย่างเลยนะครับ ทดลองทำกันดูนะครับ มี sourdough starter ติดบ้านไว้ไม่ผิดหวังครับ
หาสูตรนะครับ แล้วก็สามารถรับชมคลิปทำอาหารของเราย้อนหลังได้ที่ www.pholfoodmafia.com ครับ และเพื่อให้ใกล้ชิดกันมากขึ้น เพื่อนๆ สามารถสื่อสารกับเราติชมรายการได้นะครับ ผ่านทางช่องทางโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube IG TikTok แล้วก็ Line แอดครับ